วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft โลก วันบล็อกบล็อกเดียว กัน อี พี สอง
เนื้อหาเอ่ย
เออเตียงเรามีหนึ่งอัน เออของมันเยอะขึ้นเพราะตอนที่ไม่ได้อัดไปเล่นมา อืม เราถึง เราถึง เราถึงไบโอมทะเลทรายแล้ว ไบโอมหิมะผ่านไปแล้วโคตรลำบาก หาที่เก็บทรายไม่ได้ เออเก็บไปเก็บไปเก็บไป ทางน้ำเก็บไป ของเยอะเกิน
เวลาขุด
เอ่อ ทำดาบ มอดชุดนั้นใช้ไม่ได้ มันมันโกงมันเทพเกิน ที่ขุดเหล็กเราได้มาจากการขุดนั้นโคตรเยอะเลย
เออเออเกือบตาย
ที่ขุดเหล็กอยู่ไหนหมดวะ เราเออวะเราทำอันนี้ก็ได้นะท่อส่งแล้วเราก็เก็บกล่องแล้วก็จะลงเข้าไปให้
ได้ไปทำข้าวส่งไหม
ไป เหล็กก่อน
ทำเลยเดี๋ยวฉัน
ขุดไปก่อนจะทำก่อน
เออเดี๋ยวตัดไม้เดี๋ยวตัดไม้ให้เฮ้ยน้ำหายน้ำหาย
ขุดหินก่อนหินนี้ก่อน
อืม
What the fuck ขึ้นไป วางน้ำวางน้ำวางน้ำที่เดิมเลยวางน้ำที่เดิมวางน้ำที่เดิมเร็ว
เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็วมันไหลมาแล้ว
เอ้ยทันอะไร
เอ้ ย โอ้
เงียบเงียบแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า
ขยับเยอะ
เกือบตาย เออวางน้ำไปได้แหละ
ฉันทำอะไรดีขยายก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว
พวกขยายเกาะบ่ มีบล็อกเยอะๆไหม ไม่มีดินเลยเหรอไม่มี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกโอ้ เกือบเร็วเกือบเร็วไหนเกือบเร็ว
ไม่ชำนาญเอาซะเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผิดด้าน
เยี่ยมอ่ะฉันวางกล่องไว้ให้นาย มันจะต้องตกไปถึงไอ้ตรงที่ดูดอะ
อืม
ถึงจะได้
แต่มันเกิดโคตรเร็ว เพราะเราจะเปลี่ยนแผน
ยังไง
ใช้สติงกี้พิธีกัน
ฮะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้มันอยู่ข้างบน เฮ้ยน้ำ ไม่ทันแล้ว
วางไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
วางวางไปแล้ว
ตาย แตก แตก
ของหาย
แตก ไม่น่ากล้ากระโดดไปเลยติดหัว ตีเลยนะคนอวดเก่ง
เพื่อความไม่อันตราย ไม่รู้หรอก
พอเราต้องขุดดูแล ว่ามันใช้งานได้จริงไหม
ไม่รู้สิ
ไป ฟอร์ดสมมติอันนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมขุดไป อ่ะขุดอีก แล้วทีนี้เราต้องการดันให้มันเข้ากล่อง กดสวิตช์ นี่ไง
เข้าไหม
มันดันไปแล้ว
อืมไม่เข้า
อ๋อมันติดอะไรอ่ะ
อืมฉันว่ามันติดหินไอ้เนี้ยที่นายบางแล้วมันก็จะเข้าไปด้านข้างแทน เชื่อเลย
อืม เอ้าแล้วของเราอยู่ไหน
น่าจะหาย
อ๋อมันอยู่ในนี่
นี่ไง
มันรู้แล้วอะไร รู้แล้วอะไร ไอ้นี่มันไม่ได้หันไปตรงกล่อง โอ้แล้วดูมันหันมา
นี่มันติดกันอย่างนี้มันจะเกิดไหมเนี่ย
แล้วดูมันหันมา มันก็ลงมา รู้แล้วอะไร
ให้เย็บ
ฮะ
มันติดกันอย่างนี้มันจะเกิดไหมเนี่ย
ไม่เกิด ถ้าไหนเกิดมันก็เกิดแค่เดียวอะ เอาตรงของตรงนี้แทนนะ ใช้งานได้แล้ว
เดี๋ยวไหน
กล่องตรงนี้ไม่ต้องไปทุบหรอก นอเร่งปิดทำไม เมื่อกี้ทำถูกแล้ว
เปิดไว้ทำไม
เราเปิดไว้หนึ่งช่องแล้วก็ปิดหนึ่งอัน นี่ ปิดเลยตรงนี้ เออ พอทำใหม่ก็ได้ ใช้งานได้ไหม
ได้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 ใช้งานได้ครับ นี่นะ นี่จะได้อยู่แบบ จะได้ไม่ต้องลงไป
อืม
เรียบร้อยครับพี่ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เก็บของไป
เรียบร้อย
เออน้องการทำอะไรต่อ นี่แหละ เอาทีนทีมาเอ้ย
ทำอะไรต่อดี บ้านไหม
ยัง อี พี หน้าก่อน ไม่นี่ เอออ่ะเออลืม เออเออเออ ระเบิด
เหล็กเรามีเอ้ยเรามีแร่แร่เรามีแร่เพชรไหม
ปอดใช้ดูไหม ปอดใช้ดูไหม
เรายังไม่มีเพชรเลยเหรอ
ปอดใช้ดูไหมใช่เรายังไม่มี ใช้ดูไหม
อืมเราจะแต่อย่าเล่นบนเกาะเรา อย่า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 หาเล่นอย่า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 หาเล่น
ลุงมีอะไรบ้าง
อืม
อืม ไปจัดการ มีสองทีตาย
ไปฉันจะเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านแล้วนะ
อืมโดยพีน่าจะมาสร้างบ้านกัน เออ
อะไร
มาแล้ว เกลียดเกลียดไบโอมนี้ เล่นกับกด
โอ้ยเท่ใช่ไหม
<laughs> มาไรเดอร์ ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะ วางน้ำแล้วทีนี้พอมันโดนน้ำ ที่มันเป็นโซแซมันก็จะดันขึ้นมาแต่เราไม่มีออบซิเดียน
อืม
จะพูดถึงทำไม
อืมนั่นแหละพูดทำไม
อนาคต แต่เราไม่ทำหรอก
โอ้โหแค่นี้ก็ได้แล้ว
นี่แหละส่วนฉันอ่าตก
แค่นี้บ้านบ้านเล็กๆพอไหมแค่นี้บ้านเล็กพอไหม หรือใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวนี้ จะสร้างบ้านได้เหรอ
ใช่ขี้เกียจรอ เอาเพิ่มไปสักบล็อกแล้วกัน
แนะนำตอนที่ขุดอย่ากดชิป เพราะว่า creeper มามันจะหนีไม่ทัน ดันกับกด อ่า เออเข้าแล้ว
ดีเลย มันเป็นอาหาร อืมนี่แหละ อ่ะทำไมเขาจะเกิดอยู่บนเนี้ย อ๋อเออเออเอ้ยยิ้มไปเซฟก่อนไหม
อ้าวทำไมมือเองเป็นแบบนั้นน่ะหันมา <laughs> เอาทำไมมือเองเป็นแบบนั้นน่ะ เอ้ยเย้ Free Fire วะ เฮ้ย ทะเลเชื่อ อีกซอมบี้ดีกว่า เออเอาคุณมาทำปกคลิปดีกว่า วันนี้ปกคลิป <laughs> ได้แล้ว
สนุกจังเลย
เออไฟ
ขอโทษทีพอดีเผื่อทำลายสวนผัก เอาแล้วไม้ล่ะ ไม้หาย รอยยิ้ม เดินขึ้นหัวใจก็คนดี
ใช้กล่องนี้เลยแล้วกัน
เอาเหมือนโลกไดโนเสาร์เลยไหม ไอ้กระจกอะ ไอ้ไอ้น่ะหลังคา ฮะ
โอ้
เอาไหม
เอาเอา
เอาอีกเหรอ เหนื่อยเฮ้ย แค่ถามเฉยๆแต่จริงๆอยากแบบอยากให้ตอบว่าไม่เอานะ เหนื่อย งั้นแปลว่าไม่เอาเนาะ
เอา
ไม่เอา ครับ ไม่กินครับผม ขวานเหล็กก็หายยิ้ม
ฮะ
ขวานเหล็กหาย
ใครทำให้
หาย
ฮะ ในตัวฉัน ฉันข้าขวานหิน
ขวานเหล็กฉันหาย
มันกระจาย ไม่ใช่มันลอยตกบ้านไปแล้วหรอวะ W O Rider บอด จับกระต่ายปะ <laughs> เราดูมันก็ว่าอยู่ทำไมมันเดินตาม อืมแตกหนึ่ง
สงสารมันว่ะ
แตกหนึ่ง แกพังแล้ว
ห้องเก็บของเอาไปชั้นบนไหม
เจอทีนทีอีกแล้ว
เยี่ยมห้องเก็บของไว้ชั้นบนไหม ห้องเก็บของไว้ชั้นบนไหม
เออจะสร้างชั้นบนด้วย
โดนมือฉัน ไม่บนหลังคา
อืม
แต่มันไม่เกะกะพื้นที่ บ้านเรายุ่งเล็กนิดเดียว
ได้ sugar cane แล้ว มาเราจะปิดคลิปกันแล้ว โอ้ลืมอัดอ่ะ <laughs> นอใครตี
อย่าตีไอ้ตีคนตี
แล้วใครมันให้ดาบพังมา แล้วโร่ไอหายไปไหนโร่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 
ครับ ตีเนี่ยตี
อ้าว
ไม่มีไม่อยู่เขา
เฮ้ยไอ้มาโร่
ครับผมครับผม
โร่อยู่ไหน
ครับผมเป็นหนึ่งครับผม
โร่อยู่ไหนบ้านคลิปนี้ ลากันไปก่อนจบครับ